รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการฟ้าสว่างที่บางเกษตรนี่เลยนะฮะทางช่อง สิบเอ็ด เวลานี้เลยนะครับเช้าๆแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับเจอแอมแน่นอนนะครับ เรื่องราวของการเกษตร เรื่องราวของการเพาะปลูก เรื่องราวของผลผลิต และเรื่องราวของเกษตรกรเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ วันนี้ นี่ผมไปซื้อนี่มา ได้จากตลาดครับกับแก้วมังกรนั่นเองนี่หรือว่า glass dragon ไม่ใช่นะ dragon fruit นั่นเองนะฮะไปซื้อมาจากตลาดราคาดีมาก อยากจะรู้ว่าผลผลิตและก็รายได้สวนเป็นยังไงการปลูกเป็นยังไงเผื่อเราเนี่ยจะไปปลูกบ้าง แล้วก็ไปช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิตกันด้วยนะครับกับพี่เกษตรกรนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะกับแก้วมังกรครับไปขี่มอเตอร์ไซค์กันไปนี่แหละ
ร่วมสนับสนุนเกษตรกรไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยอาหารเสริม โอ ทู ฟลาโวเจน
ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับกับเกษตรกรนะครับที่ปลูกแก้วมังกรนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะฮะเป็นทั้งเกษตรกรด้วยนะฮะเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านที่หมู่ที่สองนะครับ หมู่บ้านรางสีหมอกนะครับอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่เสรีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ใหญ่ เนี่ยโอ้โหเป็นไง ดูภูมิฐานกับเป็นผู้ใหญ่บ้านรังสีมันบารมีมันเยอะจริงๆนี่ขอถามนิดนึงครับ ผู้ใหญ่บ้านครับตรงนี้แก้วมังกรนี่ปลูกมานานยังครับ
ปลูกมาแปลงนี้ปลูกมาประมาณห้าปีแล้วครับ
ห้าปีแล้วนะครับแล้วเมื่อก่อนนี้แปลงนี้จะจะกี่ไร่ฮะพื้นที่
พื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกอยู่ที่สิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่นะฮะแล้วก็แปลงนี้ก็ปลูกมาประมาณห้าปีแล้ว
ครับ ครับ
ทำไมถึงต้องเป็น แก้วมังกรครับ
ก็เพราะว่าเออคือต้องการเมื่อก่อนนี้อ่าคือต้องการปลูกเพื่อจะให้
อ่า ความนิยมมันเยอะอ่า
ความนิความนิยมเยอะช่วงก่อน
อ่ามันจะมี
แล้วก็จะลดการใช้สารเคมีบ้าง
อ๋อนะครับแล้วเมื่อก่อนนี้ก่อนที่มาปลูกแก้วมังกรนี่พื้นที่ตรงนี้มันปลูกอะไรมาก่อนฮะ
เมื่อก่อนนี้เคยปลูกเป็นชมพู่
ชมพู่อืม
ชมพู่ทับทิมจันทร์
อ่าทับทิมจันทร์ก็ปลูกมา
ครับ
แล้วก็เห็นว่าเออแก้วมังกรนี่เป็นพืช
ที่
ที่สิบปีที่แล้วนี่เพิ่งเข้ามา
ครับ
ก็เลยลองมาปรับเปลี่ยนปลูกแก้วมังกรดู
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ตอนนั้นก็ได้รับความนิยมจากท้องตลาดมาก
ครับ
พอมาปลูกแล้วนะฮะ แล้วพันธุ์ที่ปลูกในแก้วมังกรนี่มีกี่สายพันธุ์ครับ
ก็มีสองสายพันธุ์ครับ
อืม
ที่ปลูกอยู่นี้ก็คืออ่าเป็นสายพันธุ์เวียดนาม
เวียดนามอ่า
อ่า เนื้อขาว
เนื้อขาวอ๋ออีกสายพันธุ์หนึ่งเนื้อจะออกแดงๆม่วงๆหน่อย
ครับ ใช่ครับนั่นของไต้หวัน
อ่านะฮะแล้วรสชาตินะครับมันแตกต่างกันยังไงสองพันธุ์นี้
รสชาติ รสชาติก็อาจจะก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่นี้มันจะแตกต่างกันที่ว่าสีสัน
อืม สีสันข้างนอก
สีใช่ครับ
อ่า
สีสันข้างในในใน
อ๋อในในผืในไอ้นี่ด้วย
ใน ในเนื้อฮะ
ในเนื้ออันนี้จะเป็นสีขาว
ครับ
รสชาติก็ไม่ค่อยแตกต่างกัน
ครับ
แล้วต้นล่ะครับการดูแลอะไรอย่างนี้มันแตกต่างกันไหม
ก็ดูแลก็ไม่ไม่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
อืมก็จะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
มันแล้วแต่พันธุ์แล้วแต่ความชอบของแต่บุคคล
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วพื้นที่ตรงนี้นะฮะ พอมาปลูกนี่ปลูกมาประมาณห้าปีแล้วคือมีการมีตลอดห้าปีนี่มีปัญหาอะไรบ้างปะ
ก็อ่าเริ่ม เมื่อต้นต้นปี อ่าห้าสิบเมื่อปีห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ครับก็ผลผลิตก็เริ่มดี
อืม อ่า
มาแล้วพอปีห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบสองห้าสิบสาม
ครับ
ก็เกิด ปัญหาเรื่องอ่าเชื้อราเยอะ
อ๋อมันเป็นเพราะอะไรฮะถึงว่ามีเชื้อรา
ผมเข้าใจว่าอ่า ดินฟ้าอากาศคือเกิดจากความร้อน
เออใช่ตอนนี้สภาวะโลกร้อนนี่แพร่ระบาดมาก
นะ ครับ แพร่ระบาดครับ
อืมนะก็มาส่งผลถึงแก้วมังกรของผู้ใหญ่เสรีด้วย
ครับ
นะฮะแล้วมันไอสภาพอากาศแบบไหนที่ส่วนมากนี่จะชอบอะ
ก็คืออากาศที่ไม่ร้อนจัด
อ๋อไม่ร้อนจัด
ครับ
ก็ประมาณเย็นๆแบบมีแสงแดดนิดๆบรรยากาศแบบดีๆอะไรอย่างนี้ก็จะดีเลย
ครับ ครับ ดีเลย
นะฮะ
คือคือปัญหาที่ว่าความร้อนมากร้านร้อนจัดก็คือหนึ่งพอร้อนจะจัดอากาศร้อนจัดก็จะทำให้กิ่ง กิ่งคือข้างหลังเนี่ย
ครับ
โดนแดดมากแล้วก็โดนเผาแล้วก็จะสุก
อืม
พอสุกเสร็จแล้วอ่าพอหลังจากนั้นแล้วเกิดมีฝนเข้ามา
อืม ฮะ
แล้วก็จะทำให้อ่าไอ้ที่สุกมาเนี่ยเกิดการเน่า
อื
พอเน่าแล้วก็เกิดเชื้อราก็จะเริ่ม
ม อ่าเดี๋ยวเชื้อราเริ่มมาแล้ว
ครับ
นี่ก็จะเป็นโรคกันแล้วแมลงพวกศัตรูพืชอะไรอย่างนี้มีไหม
ครับ ศัตรูพืชก็คือไม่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 น่าไม่น่ามีปัญหา ครับ
อืมนะฮะนี่แหละครับวิธีการเริ่มต้นนะครับในการปลูกแก้วมังกรนะฮะช่วงนี้นะครับเห็นการ ปลูกแล้วน่าสนใจมากเลยนะครับ ช่วงหน้าฮะอยากจะสอบถามนะครับผู้ใหญ่บ้านเสรีนะครับว่าวิธีการปลูกแก้วมังกรเนี่ย มันยากมันเย็นมันลำบากขนาดไหนแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีตัวช่วยอะไรกันบ้างนะครับช่วงหน้ากลับมาอยู่กับเราต่อนะครับกับฟ้าสว่างที่บางเกษตรครับ ต้นแก้วมังกรเป็นพืชที่สามารถปลูกได้ทุกสภาพดิน เช่นดินเหนียว ดินปนทราย และดินลูกรัง ถ้าเป็นดินเหนียวและดินลูกรัง ต้องปรับสภาพดินก่อนปลูก โดยการใส่ปุ๋ยคอกและแกลบดำ ต้นแก้วมังกรชอบดินโปร่ง ร่วนซุย ไม่แน่นจนเกินไป และสามารถระบายน้ำได้ดี ต้นแก้วมังกรเป็นพืชตระกูลตะบองเพชร จึงชอบอากาศร้อนและแดดจัด จึงควรปลูกในที่โล่ง ไม่มีร่มไม้บังครับ โรคที่พบส่วนใหญ่จะเป็นโรคโคนเน่า เพราะเกิดจากการให้น้ำมากจนเกินไปครับ ฉะนั้นเมื่อเกษตรกรปลูกควรจะดูแลและให้น้ำอย่างเหมาะสมนะครับ
ร่วมสนับสนุนเกษตรกรไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยอาหารเสริม โอ ทู ฟลาเวอเจน
เอาละฮะช่วงนี้อยู่กับฟ้าสว่างที่บางเกษตรนะครับนี่ล่องเรือเลยนะฮะไม่ได้อยู่เวนิสนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกนั่นเองนะครับอยู่กับผู้ใหญ่บ้านเสรีนี่แหละตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านนี่ล่องเรือพาเรามาดูแก้วมังกรกันอ่าเป็นยังไงบ้างครับการปลูกนี่ยากไหมแก้วมังกรตอนแรกๆยากเลยนะ
ก็ยากครับ เพราะอะไรขั้นตอนมันเยอะ
ขั้นตอนมันเยอะ
ครับ
ตอนแรกนี่วิธีการปลูกนี่ยังไง
ก็มีการต้องมีการเตรียมดิน
เตรียมดินยังไงเตรียมดินคือเราต้องเตรียมยังไงบ้าง
ก็คือก็มีการอ่าขุด
อ่าครับ
ฟื้นขึ้นมา
ครับ
แล้วก็มาตาก เพื่อให้ดินมันสุก
อ๋อ ตากประมาณสักกี่วันนะฮะ
ตากก็ประมาณหนึ่งเดือนฮะ
หนึ่งเดือน
ครับ
ตากแล้วตอนช่วงตากนี่เรามีการ ดูแลยังไงหรือว่าตากเฉยๆเลย
ก็ต้องตากให้ก็คือตากให้หาให้ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องทำอะไรเลยเพื่อให้ดินมันสุก
อ่า อ๋อ
เพราะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมที่จะปลูก
ครับผมพอ ตากเสร็จแล้วนะฮะแล้วเราก็ลงยังไงครับการลงต้น
ครับ ก็ ลงต้นก็คือหนึ่ง วิธีการเตรียมก็คือหนึ่งก็ต้องอ่ามีการปักเสาก่อน
อ๋อนี่ปักเสาปูนที่เห็นนี่ใช่ไหมฮะ
ครับปักเสานะฮะครับเป็นเสาปูนนี่ขนาดก็
อืม เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ฮะ
กว้างแปด แปด แปดนิ้ว
แปดนิ้วอืม
ยาวก็สองเมตร
ปักเพื่ออะไรครับ
ปักเพื่อจะให้เถาเนี่ยมันตายขึ้นมา
อ๋อ
ครับ
คือแก้วมังกรนะครับท่านผู้ชมมันเป็นไม้เถา
ครับ ครับ
มันก็ต้องมีหลักที่เอาไว้ยึดเกาะ
ใช่ครับ
นะฮะพอปักเสร็จแล้วนะฮะแล้วเราทำยังไงต่อครับ
ปักเสร็จแล้วก็มีการอ่าพรวนดินเข้ามารอบอ่ารอบโคนหลัก
อืมรอบโคนเสา
รอบโคนหลัก
พรวนให้มันแบบตะกุยให้พรวนให้แบบซุยเลย
ครับ ครับสูงมาจากพื้นก็ประมาณอ่าสักอ่าหนึ่งฝ่ามือก็ประมาณสักสิบเซน
หนึ่งฝ่ามือนี่ประมาณสิบเซนนะฮะหนึ่งฝ่ามือก็ประมาณสิบเซน
ครับ ครับ
ก็ ตะกุยตะกุยพรวนมานะฮะ
ครับ
แล้วลำต้นนะฮะคือเราเป็นเมล็ดหรือว่าเป็นต้นกล้าครับ
ก็ใช้ใช้กิ่งพันธุ์ฮะ
อ๋อใช้กิ่งพันธุ์มา
ใช้กิ่งพันธุ์ครับ
ก็มาปักได้เลย
ก็ยังฮะคือขั้นตอนก็คือเมื่อตัดกิ่งพันธุ์มาปุ๊บก็ได้มีการอ่ามา มา เหลา
อ๋อคือ
ลบเหลี่ยม
ลบเหลี่ยม ก่อน
ลบเหลี่ยมก่อน
แล้วก็
ลบเหลี่ยมเสร็จแล้วก็เอามาตั้งผึ่งลมไว้ได้ประมาณสักสิบวัน
อ๋อคือต้องมาตั้งผึ่งลมก่อนนะครับไม่ใช่ว่าลบเหลี่ยมปุ๊บแล้วเรามาปักกิ่งตอนสดๆนี้ไม่ได้
ครับ ไม่ได้ครับ
นะฮะมันถ้าสดๆอย่างนี้มันจะเป็นยังไงอะมัน
ก็จะผลเมื่อจะออกมาคือถ้าไปปักปุ๊บเนี่ยพอเราลบเหลี่ยมปุ๊บก็จะมีแผลพอมีแผลแล้วไปปักแล้วก็เกิดการเน่าขึ้น
อ๋อ อ๋อมันอาจจะเกิดการติดเชื้อได้ง่ายอ่าพอเน่าเสร็จแล้วอย่างนี้ก็มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
คือมันต้องรอให้แผลแห้งก่อนเหมือนคนเรานี่แหละฮะ
ครับ ครับ
พอปักเสร็จเราต้องรออีกกี่วันนะครับประมาณแต่ละเสานี่จะมีโคนต้นนี่จะปักได้ประมาณสักกี่ต้น
ก็ประมาณห้าเถาฮะห้าต้นนะครับ
ห้าต้น
ครับ
นะครับ
ห้า
พอพอสักกี่วันมันถึงจะงอกขึ้นมา
ก็นี่จากปักแล้วก็น่าอยู่ประมาณสักสามอาทิตย์
สามอาทิตย์ก็เริ่ม
ก็จะเริ่มมีการแตกตา
แตกตาคืออย่างอ๋อแต่ละต้นนี่ก็จะมีตาอยู่
แตกตาแตกกิ่งฮะครับแตกตาหรือกิ่งฮะ
อ่า ครับผมแตกกิ่งนั่นเอง
ครับ
แตกกิ่งเอาอย่างนี้เราจะมีการควบคุมยังไงการการแตกกิ่งให้มันแบบไม่ไม่เป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็คือก็มีการพอแตกออกมาแตกตาหรือกิ่งออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาเอาเอาไว้แค่หนึ่งกิ่งพอเพื่อจะให้ไต่เสาขึ้นไปสู่จาน
อ๋อ อ่าข้างอ๋อข้างบนนี้ก็จะมีจานข้างบน
ยอดเสา มีจานกลมๆนะครับ
อ่าในแต่ละจานนี่มันก็จะมีช่อง
ใช่ครับเพื่อจะ
สำหรับ ให้เถาเนี่ย
เสา
ขึ้นไป
ใช่ครับ
อ่าขึ้นไปให้เป็นระเบียบ
ครับ ครับ
อ่าประมาณนี้ป่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้ามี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 ช่องเนี่ยมันจะทำให้เป็นระเบียบใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อขึ้นไปแล้วก็พอเห็นข้างบนหัวหัวเยอะๆก็คือไอ้ข้างบนเนี่ยเราก็ปล่อยให้สามารถแตกออกเยอะๆได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ก็คือไอ้เรื่องที่ให้ที่ว่าตอนที่เลี้ยงต้นจากอ่าเสาขึ้นไปไต่สายขึ้นไต่เสาขึ้นไปเนี่ยก่อนพอให้ลอดจานขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถเลี้ยงไว้หลายหลายกิ่งหลายเถาได้
อืม ครับ อ๋อไหลเถาได้
เพื่อจะเอาไว้ให้ให้ให้ออกลูกออกผลผลิต
ให้ออกลูก คือออกผลผลิตเนี่ยผลผลิตมันก็จะออกตามเถานั่นเอง
ได้ ใช่ครับ
ตรงหัวของเถานั่นเองใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อก็ก็ปลูกอย่างนี้แล้ว การดูแลรักษานะฮะปุ๋ยที่ในดินอะไรอย่างเงี้ย
ปุ๋ยในดินก็อ่าแรกๆก็จะใช้อ่า ใช้อ่าปุ๋ยเคมี
อืม
ผสมกับอินทรีย์
อ๋อก็ใช้ผสมกัน
ครับ ครับ
อ่ะแล้วอินทรีย์นี่ใช้เป็นเป็นเป็นยังไง
อินทรีย์ก็ อินทรีย์ก็ใช้ แรกๆก็จะใช้เป็นแบบพวก อินทรีย์ก็คือเป็นประเภทปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักบ้าง
อ่าครับ
แล้วก็ส่วนเคมีก็จะใช้ สลับกัน
อ๋อคือปุ๋ยหมักนี่เราใช้เป็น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 หมักอะไรมั่งอะไรผสมกัน
หมักก็มันมีวิคือปุ๋ยหมักนี่ก็จะมีอ่าหลายๆอย่างคือมีมูลไก่มูลหมูมูล
เยอะๆว่า วัว
วัว
อืมก็ผสมกัน
ผสมกันคือมันจะมีวิธีการหมัก
ก็มา อ่าก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธี
ครับครับ
นะก็หมักแล้วก็เอามาใส่
ครับ
พอ พร้อมๆกับปุ๋ยเคมีนี่แหละ
ครับ
อ่าแล้วอ่ามันจะใช้ร่วมกันหรือว่าใช้คนละคนละครั้ง
ใช้คนละขาวฮะคนละครั้ง
อ๋อคือสลับกันไป
ครับ
ยังไงฮะใช้
ก็อ่า ปุ๋ย ปุ๋ยหมักนี่ก็ใช้ก็ ประมาณสัก เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งใช้ครั้งหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็จะใส่ประมาณครั้งหนึ่ง
แล้วก็สลับกับเคมีไปอย่างนั้น
ครับ ส่วนเคมีนี่ก็จะใช้ประมาณสักยี่สิบวัน
ก็ครั้งหนึ่ง
ยี่สิบวันครั้งหนึ่ง
อ๋อก็คือสลับกันไปทั้งเคมีแล้วก็เป็นสารที่เป็นธรรมชาติ
ครับ ครับ
นะฮะแล้วเรื่องใบเรื่องต้นล่ะฮะมีวิธีการดูแลยังไง
ก็อ่าเรื่องใบเรื่องเรื่องเถาเนี่ยก็มีการดูแลก็ฉีดพ่นยา
อ่า พ่นยาแล้วตัวยาที่พ่นนี่คือ
ครับ ยาโทที่พ่นก็คือหนึ่งก็จะมันจะมีอ่ายาอ่ากะลา
อืม
ยากะลาก็ต้อง สองแล้วก็มียาฆ่าแมลง
ครับ
สามก็เป็นฮอร์โมน ครับ
อืมนะก็ฉีดไปนะฮะบำรุงแต่มันแต่แต่ตอนที่ฉีดลำต้นนี่มันจะฉีดช่วงเวลาไหนตอนไหน
ครับ ฉีด
ตอนตอนตอนที่ต้นมันอายุได้เท่าไหร่
ก็เริ่มตั้งแต่เริ่มมีการแตกตาก็เริ่มฉีดไปแล้วครับ
อ๋อแตกตาแล้วแตกตามันจะแตกประมาณอีกสักกี่วันถึงจะแตกตา
ก็อ่าปลูกไปแล้วก็ประมาณ
ปลูกไปแล้วเนี่ย
อยู่ที่ ปลูกแล้วประมาณประมาณประมาณสักยี่สิบวันนะครับ
ยี่สิบวันก็เริ่มแตกตาแล้วก็ฉีดตอนนั้น
ครับครับ ครับ
พอฉีดเสร็จปุ๊บแล้วรออีกสักกี่วันมันถึงจะได้โตขนาดนี้ครับ
ก็โตขนาดนี้พอเริ่มคืออ่าโตขนาดนี้ก็คือหนึ่งปีครับคือแก้วมังกรเนี่ย
หนึ่งปีเลยนะฮะ
หนึ่งปีถึงจะให้ให้ให้ผลนะครับ ให้ผลผลิต
อืม อ๋อให้ผลผลิต
ครับ
ก็รอจนกว่าหนึ่งปีแล้วในช่วงหนึ่งปีนี้เรามีการดูแลยังไง
ครับ ก็หนึ่งปีเนี่ย
ให้ปุ๋ยแล้ว ฉีด สาร มีอย่างอื่นไหมฮะตัวช่วยอื่น
ก็ดูแลก็คืออย่างส่วนน้ำนี่ก็จะอ่าลดทุก สามถึงห้าวันครั้ง
อ๋อ
ครับ
สามถึงห้าวันครั้งโดยการลดก็คือมีเรือที่พ่นน้ำใช่ไหม
ครับ ครับมีเป็นเรือพ่นน้ำฮะ
อืมพ่นจะพ่นช่วงเวลาตอนไหนฮะ
ก็อ่า รู้สึกก็เป็นช่วงเช้า
อ๋อช่วงเช้า
ครับ
ก็พ่นไปเลยคือแก้วมังกรนี่ชอบน้ำเยอะหรือน้ำน้อย
ชอบน้ำน้อยครับไม่เยอะปานกลาง
อ๋อไม่เยอะมากแต่ก็ไม่ควรที่จะขาดเลย
ครับ ครับ
อืมเราทราบมาแล้วนะครับกับเรื่องการบำรุงดินครับคุณผู้ใหญ่ครับพี่ผู้ใหญ่นี่มีวิธีการดูแลเถายังไงฮะมีการฉีดพ่นอะไรยังไง
ครับ ก็มีการดูแลเถาก็คืออ่าฉีดพ่นคือส่วนฮอร์โมน
อ่า
ก็จะใช้สารภูมานอย
อ่าสารฟลูโวนอยด์ฮอร์โมนหรือว่าหลายพื้นที่ก็เรียกสารอินทรีย์นี่แหละ
ครับ
อืม ก็ฉีดยังไงครับใช้ผสมน้ำยังไง
หนึ่งซีซีต่อน้ำห้าปิ๊บ
ห้าปี๊บ
ครับ
ก็ประมาณ
หรือน้ำหนึ่งร้อยลิตร
อ่าหนึ่งร้อยลิตรด้วยกันแล้วตลอดทั้งสิบห้าไร่นี่จะจะฉีด
ครับ
ได้ประมาณสักกี่ลิตรอะ
ฉีด ห้าไร่นี่ก็ประมาณ
เอ้ยสิบห้าไร่สิบห้าไร่ที่ตรงนี้
สิบห้าไร่ก็จะประมาณ สี่ สี่หมื่นลิตร
โอ้โหสี่หมื่นลิตรนะ
ครับ
ก็ใช้ก็โอเคเลย
ครับ
มันจะฉีดทุกกี่วันนะครับ
ก็ฉีดใช้อยู่ประมาณสิบอ่าสิบ สิบห้าวันต่อหนึ่งครั้ง
สิบห้าวันต่อหนึ่งครั้งและนอกจากสารจะฉีดทุกสิบห้าวันต่อหนึ่งครั้งฉีดไปเรื่อยๆใช่ไหมจนกว่าจนกว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
ครับ ครับ
นี่แหละครับเรื่องผลผลิตแล้วนะครับแต่ช่วงหน้าครับเราจะมาดูซิว่าผลผลิตที่ได้ ตลอดทั้งสิบห้าไร่นี้โอ้โหผลผลิตเป็นยังไงบ้างราคาแล้วก็รวมถึงรายได้ที่ได้มานะครับของผู้ใหญ่เสรีนั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าต้องมาติดตามกับฟ้าสว่างที่บางเกษตรครับ
วิธีการปลูกแก้วมังกรของผู้ใหญ่เสรี ก่อนปลูกรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยหมัก จากนั้นประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์ เริ่มแตกตาดอก ทางดินใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบหก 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 ผสมกับปุ๋ยหมักใส่ทุก ยี่สิบ วัน แล้วให้น้ำทุก สามถึงห้า วันต่อหนึ่งครั้ง ทางใบฉีดพ่นด้วยสารฟลาโวนอยด์ชนิดเร่งการเจริญเติบโต ใช้เพื่อเร่งเปิดตาดอก หนึ่งซีซี ต่อน้ำ หนึ่งร้อย ลิตร และใช้ร่วมกับฮอร์โมนพืชสูตรนาโน ฉีดพ่นทุก สิบสี่ วันครับ เท่านี้แหละครับ ต้นแก้วมังกรของผู้ใหญ่เสรี จึงออกผลมาเป็นที่น่าพอใจอย่างนี้แหละครับ
ร่วมสนับสนุนเกษตรกรไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยอาหารเสริม โอ ทู ฟลาโวเจน
เอาละครับช่วงนี้นะครับมาอยู่กับผู้ใหญ่เสรีนะฮะมาถามถึงเรื่องผลผลิตนะครับ แต่ก่อนนี้นะฮะถามย้อนไปสักนิดนึงนะครับว่า ตอนที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเราฉีดสารฮอร์โมน หรือว่าฉีดสารอินทรีย์ฟลาโวนอยด์เนี่ย ตลอดเลยปะครับ
ตลอดเลยครับ
ตลอดทุก สิบห้า วันตลอด
ครับ
จนแล้วพอเก็บเกี่ยวเสร็จนี่เรายังฉีดอยู่ปะฮะ
ก็ยังฉีดอยู่ครับ
ก็ฉีดเป็นประจำทุก สิบห้า วันเลยตลอดไป
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็คือไม่ไม่ไม่ขาดในช่วงนี้
ครับ
นะฮะแต่ผลผลิตที่ได้โอ้โหนี่ท่านผู้ชมเห็นจะจะกันเลยนะฮะตอนนี้เห็นอยู่เนี่ยอีกประมาณไม่กี่วันนี้ก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว
ก็ประมาณสักสามวันก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้เห็นที่เห็นแดงๆอยู่นี้นะฮะ
อ่าผ่ามานี่โอ้โหรสชาตินี่อร่อยแน่นอน
เยี่ยม
สิบห้าไร่ตรงนี้ ผู้ใหญ่เสรีนี่คิดว่าน่าจะได้ประมาณสักกี่กี่ตัน
สิบห้าไร่นี่ก็อ่า
เราๆอ่าต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งอ่ะถัวเฉลี่ยปีหนึ่ง ก็น่าจะได้ประมาณสัก สามสิบโล
สามสิบโล
ซึ่งสามสิบโลเนี่ย ต่อต่อปีนะฮะ
ต่อหนึ่งต้นนะฮะ
ครับต่อหนึ่งต้น
อืม โอ้แต่ก็โอ้โหนี่กี่พันต้นก็ไม่รู้นะเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลย
ตรงนี้สองพันกว่าต้นครับ
โอ้โหลองคูณเอานะฮะโอ้โหเยอะมากแล้วปีหนึ่งอ่ะปีปีนี้คาดว่าจะได้สักปีละปีนี้จะได้ว่าจะต้นแก้วมังกรเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสักกี่บาท
ก็
รายได้คร่าวๆที่คาดเอาไว้
คาดไว้ว่าปีนี้น่าจะได้ประมาณสักต้นหนึ่งน่าจะเพิ่มขึ้นได้สามสิบห้าโลนะ
อืม
เพราะว่าสามสิบห้าโลที่เพิ่มขึ้นเพราะเหตุผลว่า
อืม
ผมจะทางพื้นเนี่ยผมก็จะเอาเอาปุ๋ยปุ๋ยหมักที่ที่
ธรรมชาติ
ธรรมชาติที่
อืม
ซื้อมาจากสหกรณ์บ้านลางที่บอกเนี่ย
อ่านะฮะ
คือเอามาใส่ จากพื้นเพราะว่าคือเอามาใส่แล้วเนี่ยผลผลิตมันดีเรียกว่าดินมีการดูดน้ำเพิ่มมากขึ้น
ดีขึ้นเลย อ่า ครับ
ครับแล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือส่วนไออาหารเสริม
ก็ดีขึ้น
ฮอร์โมนเนี่ยผมก็หันมาใช้เนี่ยฮะไอสารภูมินอย
อ่า อ่าที่มันเป็นธรรมชาติเหมือนกัน
อ่า กับอ่า
อืมก็ดูแล
ครับ
แล้วมันทำให้ผลผลิตเนี่ยมากยิ่งขึ้นเออนะฮะทำให้ตอนนี้โอ้โหคาดการณ์นี่
เพิ่มขึ้นครับ
ผมว่าหลายบาทเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
อืมแต่โหคิด ไม่มีเครื่องคิดเลขนี่น่าเสียดาย สองพัน ต้นนะต้นละประมาณโอ้โหสามสิบกิโลฮะกิโลละสามสิบบาทนะฮะก็ประมาณเก้าร้อยต้นละเก้าร้อยบาทง่ายๆ โอ้โห เยอะเป็นหลายอ่ะหลายเยอะเลยอ่ะคำนวณมันไม่ถูกเลยแล้วเห็นผู้ใหญ่บอกว่าตอนนี้ผู้ใหญ่เมื่อก่อนนี้ผู้ใหญ่จะ รื้อออกแล้ว
ครับ
อ่าแล้วมีการมีตัวช่วยเนี่ยสารฟลาโวนอยด์มาทำให้เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิต
ใช่ครับ ก็คือเมื่อก่อนนี้ผมก็จะรื้อออกแล้ว เพราะว่าคืออ่า
อืม
มันมีเกี่ยวกับภาวะโลกร้อน
อ่า
ทำให้อ่าเถาไม่ค่อยแข็งแรง
เป็นโรค
แล้วก็โรคก็เข้าง่าย
อ่า ใช่อืม
ก็มาหลังๆนี่ผมก็มาใช้อ่า
ลองใช้ดู
ครับสารภูมินอยกับไอ อาหารเสริมไอ
อืม
นาโน
ครับ
ครับ
ก็ใช้
ก็พอใช้มาแล้วผลผลิตก็เห็นอยู่ที่เห็นเห็นนี่นะครับ
มันก็แข็งแรงกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
แข็งแรงขึ้นครับ แล้วโรคก็ไม่ไม่ค่อยเป็น
ไอ้บทจะตัดนี่ก็ไม่ตัดแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โห
อยากจะปลูกเพิ่มอีกครับ
แม่คนลาดลีนะฮะทำให้รู้เลยนะครับว่าการปลูกพืชเนี่ยบางทีเนี่ยธรรมชาติเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
เราเป็นไม่เป็นอันตรายด้วย
ใช่ครับ
ตัวสุขภาพเราก็ดีนะฮะ สิ่งที่ได้มันก็เจริญงอกงามผลผลิตก็เยอะลำต้นนี่ก็แข็งแรงนะครับโอ้โหครบถ้วนจริงๆครับกับ
ครับ
อยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยช่วยฝากกับชาวเกษตรกรที่ดูรายการอยู่ฮะ
ครับ ครับ ก็อยากจะเชิญชวนชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ดูรายการที่ผม
อ่า
ทำในวันนี้นะฮะ
ครับผม
อยากจะเชิญชวนนะว่าให้ทุกท่านนะครับว่าหันมาใช้ส่วนในทางพื้นดินก็หันมาใช้ เป็น ปุ๋ย
อ่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์
อินทรีย์ หรือปุ๋ยหมัก
อ่า
เพื่อมาปรับปรุงดินให้ดินสภาพดีเมื่อคนก่อนรู้น่ะ
ครับผม
เมื่อใช้แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะมีผลว่าดินเป็นกรดเป็นด่างแล้วทำให้พืชไม่เจริญงอกงาม
อ่า ครับ
ครับส่วนผมเนี่ยก็คือก็มาที่ต้นพืชที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยแก้วมังกรเนี่ยฮะ
ครับ อืม
ก็คือที่ฟื้นขึ้นมาดำดีเนี่ยที่ผมไม่จักไม่ตัดทิ้งเนี่ยก็คือผมก็ทางพื้นดินผมก็จะมาใช้เป็นปุ๋ยหมักซะส่วนมาก
ธรรมชาติ ทางเถาเรา
ครับแล้วก็ส่วนทางเถาเนี่ยผมก็จะมาใช้อ่า สารภูมินอย
เออนะฮะ
ผมมาใช้ตามที่กล่าวมาเนี่ยถึงยังไม่ไม่อยากตัดทิ้งก็อยากจะปลูกเพิ่มอีกครับ
อืม <laughs> อยาก อยากจะปลูกเพิ่มอีก
ครับ
อยากจะหาที่ปลูกเพิ่มนะก็เลยต้องชะลอไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าต้นนี่งามจริงๆ
ครับ ครับ
แล้วผลผลิตที่ได้นี่มันสุดยอดจริงๆนะครับกับแก้วมังกรวันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมนะฮะสารอินทรีย์เนี่ย ช่วยดูแลเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับทั้งผลผลิตรายได้ก็ดีขึ้นนะครับต้นทุนก็ ลดลงนะครับรวมถึงอื่นๆมากมายทั้งสุขภาพทั้งพื้นดินด้วยนะครับแต่สรุปเรื่องรายได้เมื่อกี้โอ้โหผมคิดมาได้เมื่อกี้นี้ ต้นละประมาณเก้าร้อยบาท
ครับ
คูณไป สองพัน ต้น พี่ไม่เล่นนะเป็นล้านเลยนะ
ครับ แต่
เป็นล้านเลยนะแม่
ตอนนี้เนี่ยสามสิบบาทเนี่ยไม่ถึง บางช่วงก็อาจจะไม่ถึง
อ๋อ
ตัวไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
แม่ แม่ กลัวผมยืมเงินว่างั้นเนี่ยช่วงนี้ยิ่งขาดแคลนอยู่ด้วย แม่โหดูกระเสียใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่นะแม่ แหมวันนี้ได้ความรู้ครบถ้วนเลยนะฮะต้องขอบคุณด้วยกับผู้ใหญ่บ้านเสรีครับขอบคุณครับเดี๋ยวช่วยพาผมไปเดินดูหน่อยนะฮะอยากจะกินสักลูกสองลูกนะฮะแก้วมังกรเนี่ย
ได้
ร่วมสนับสนุนเกษตรกรไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยอาหารเสริม โอ ทู ฟลาเวอเจน
นี่คือหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ผู้ที่จะมาประกาศสงครามกับเพลี้ยแป้ง เพื่อพิทักษ์อาณาจักรเกษตรไทย หน่วยเคลื่อนที่เร็วผู้ปราบปรามเพลี้ยแป้งจึงเกิดขึ้น เพื่อแตกวิธีการแก้ไขปัญหาให้มีความหลากหลายมากขึ้น โดยมีเป้าหมายเดียวกันกับภาครัฐ คือเพิ่มสุข ลดทุกข์ ให้แก่เกษตรกรไทย
ร่วมสนับสนุนเกษตรกรไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยอาหารเสริม โอ ทู ฟลาเวอเจน
เป็นยังไงบ้างครับกับแปลงแก้วมังกรแปลงนี้นะครับโอ้โห งดงามจริงๆนะครับแต่ละลูกแล้วก็ผลผลิตนี้ที่ได้เนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับกับผู้ใหญ่บ้านเสรีนั่นเองนะฮะแต่ในวันนี้ฟ้าสว่างที่บางเกษตรนี่ต้องขอลาไปก่อนนะครับเวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับติดตามเราได้วันและเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้แอมเทอร์ศักดิ์ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ